รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่คือตลาดจริงใจใช่
อืม แล้วตรงที่เรากำลังเดินเนี่ยเขาเรียกว่า Farmer Market ตรงนี้คือเขาเรียกว่านี่ ฉำฉา Market บนนี้เนี่ยโคโคลิโน่เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ขายอะไรอร่อย
ขายวิวขายวิว
อร่อยปกติอืม
วิวอร่อยวิวอร่อย
ดูดิวิวดิดูวิว
ร่วมเดินทางโดย สายการบินไทยเวียตเจ็ท
คือตรงจริงใจ Market เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองโซนก็คือเป็นโซนของพวกขายผักผลไม้พืชผักผลไม้
อืม
อ่าอีกโซนหนึ่งเป็น rustic zone โซนนี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็น
ใช่
พืชผักผลไม้เลย
และที่สำคัญนี่ค่ะอยากให้ดูแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีใบ certificate ในการแบบปลูกผักปลอดสารพิษ
คือตอนเนี้ยเขายังเน้นพวกพืชผักผลไม้ในเชียงใหม่ก่อน
อืม ใช่
ใช่ก็จะเป็นคนในเชียงใหม่เนี่ยที่เอาข้าวของเอาผักผลไม้มาตั้งแต่ตีสี่เลย
ใช่
เอามาวางขายแต่สักสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็หมดละสำหรับโซนนี้นะ
ตลาดวายแล้ว ใช่ พี่การอยากอารมณ์ดีไหม
อ่า ทำไมอ่ะ
นี่มานี่มานี่ ต้องกินไข่นี่พี่ ไข่อารมณ์ดี
ไข่ไก่อารมณ์ดื
อ มไข่ไก่อารมณ์ดีดิพี่โอ้ไข่อารมณ์ดีเพราะว่าเขาเลี้ยงไก่แบบว่าธรรมชาติให้กินอาหารที่ดีอยู่อากาศที่ดีไก่ไม่อารมณ์เสีย
ี อืม อืม อืมอ
ไข่ออกืมามันก็แบบว่ามีคุณภาพลูกใหญ่
ม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ข้าว
นี่ข้าวมันมีเยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ
ใช่
นะข้าวมันปูอินทรีย์ข้าวบือพระและข้าวไหนที่คนนิยมซื้อมากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ เอ่อตัวนี้ก็นิยมนะครับ ตัวนี้ก็นิยมครับ
เอาไรซ์เบอร์รี่
มีหลายตัวครับกระจายกระจายกันไปครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่รู้จักชื่อเนี่ย
แล้วก็จะมี
บือพระโดกกล้องเนี่ย
ตัวนี้
นี่นอกจากมีโซนอันนี้แล้วเนี่ยเขามีอาหารสำเร็จรูปด้วย
อ่า
เนี่ยโซนอาหารสำเร็จรูป แล้วที่สำคัญก็คืออาหารสำเร็จรูปเนี่ยสะอาดปลอดภัยแน่นอนเพราะเขามีการสุ่มตรวจด้วยนะพี่
อ๋อเหรอ
เขามีการสุ่มตรวจแล้วก็มีห้องเหมือนเป็นห้องปฏิบัติการอะ อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการนะคะ
อ่า
อื มอย่างที่บอกไงพี่งานว่า
อืม
เราสามารถเอ่อเอาผักจากเอ่อพ่อค้าแม่ค้าอ่า
ที่เราซื้ออืม
เขาเรียกพ่อกาดแม่กาเนาะ
เพราะกัดไม้กา
ค่ะ
อ่าพ่อกาดแม่กาดเนี่ยเอามาแล้วมาให้สุ่มตรวจที่นี่ก็ได้
อ่า ตรวจ อืม
แต่โดยปกติเราสุ่มอยู่แล้ว
ปกติเราเก็บสุ่มตรวจอยู่แล้วค่ะ
อืมดีเนาะ
อืมแล้ววิธีการตรวจทำยังไงคะสมมติไอ้ซื้อผักมาสักอย่างหนึ่งเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ทำยังไงคะตรวจยังไง
อ่าถ้าวิธีการมันค่อนข้างใช้เวลาเนาะคือเราเก็บตัวอย่างมาก่อนแล้วเราก็จะลง
ค่ะ
report เนาะว่า ของใครผักชนิดไหน
อื
อ๋
สมมติคะน้า
ม
อ
เจ้า ป้าเออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเขียน
อื ม
list ไว้ค่ะแล้วก็จะมาขั้นตอนแยกเตรียมขวดทดลองหลอดทดลอง
อืม
อันนู้นไหม
อืม
อย่างอันนู้นนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จะมีฝั่งตามขั้นตอนด้านหลังนี้
อ๋
อื
นะคะก็จะมีพวกสาร
อ
ม
สกัดพวก solvent พวก
ค่ะ
ไหนดูซิ
จุลินทรีย์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
อืม โหนี่เป็นแบบเนี่ยเนี่ยห้องห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของเรานี่ก็เป็นงานสุ่มตรวจ
ของเราเป็นมินิแลบเพื่อเฝ้าระวังให้กับผู้บริโภคนะคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อนี่โซนนี้นี่ไอเตรียมกระเป๋าไว้ให้พี่การเรียบร้อย
เตรียมอะไร
กระเป๋าถุงผ้าถุงผ้านี่ใช่
เตรียม ถุงผ้าเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ซื้อได้อย่างสบายใจเงินก็เตรียมไว้ให้พร้อมเลยให้กู้เลย
น่าช็อปหมดเลยอ่ะเขาเรียกโซน rustic โซนนี้ก็จะปิด
อืม
late หน่อย
โอ้ยนี่น่ารักว่ะพี่
ถ้าคุณมาบ่ายๆก็ยังสามารถมาได้
ถ้าไม่ได้เอากระเป๋ามาขอแนะนำว่าที่นี่นี่ เป็นผ้าใบเอ้ยน่ารักพี่การ อันนี้ซื้อกระเป๋าจากตรงนี้แล้วไปซื้อผักซื้ออะไรแถวนู้นได้เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นกระสอบพลาสติกเนาะ
อืม
เนี่ย ส่วนอันนี้ใบเท่าไหร่อะคะ ฮะ เก้าสิบบาทเอาสองใบลดป่ะคะ เอาอีกแล้วเอาละเนี่ยเอาละเอาละมันมีสีอะไรบ้างฮะ
คือส่วนใหญ่อ่ะเป็นงานงานฝีมือ
อืม สวัสดีค่ะพี่การค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อไม่รู้
เป็นศิลปินที่แบบว่าทำเรื่องของศิลปวัฒนธรรมทางเหนือแล้วก็เนี่ยอันนี้ปักมือทุกตัวพี่
อ๋อ อ๋อร้านของ
นี่ใช่เนี่ยของพี่โจกับพี่หนา อยู่ตรงนี้ตลอด ยังไงอย่างเงี้ย
มันต้องมีการโดนกันบ้างอ่ะ
เอออันนี้สวยค่ะ
เฮ้ยดีกว่าตัวเมื่อวานอีกว่า
ขอดูปากดิฉันนะคะ
ไหนนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดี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 
อืมรักอ่ะ
ลูกค้ารายใหญ่ประจำตลาดจริงใจ
อะไรใหญ่
นี่เหมามามาทุกอาทิตย์ไหมคะลูกมาทุกอาทิตย์ไหมคะ
ครับ พรุ่งนี้ก็จะมาอีกครับ
อันนี้ผู้หญิง
ผู้ชาย
อุ้ยตายอ้าวตายละ เออสวัสดีครับหนูน้อย
อ่ะสวัสดีครับพี่ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก่อน ยิ้มยิ้ม
แล้วทำไมแล้วทำไมนางมีพัดลมเป็นส่วนตัวของนางอ่ะ
ปอ ไม่ อ๋อนี่นี่เขาสนใจชุดนี้อยู่เขาจะเป็นนักสำรวจป่า
นี่นี่ได้บ้านมาได้บ้านมาด้วย
อืมเอาอันนี้เราอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะ
ได้บ้านแบบนี้มาสามหลัง
กำลังชั่งใจแต่มันน่าจะใช่แหละ
สามสีสามหลังแล้วก็
อ่ะสองอันค่ะ
ซื้อปุ๊บใส่ถุงจริงใจจ้ะ
อันนี้อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่เนาะ
แล้วเราก็ไปเลยนะ
อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ไปไหมคะ
เราไม่ถามด้วยว่าเท่าไหร่
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
สวยอ่ะอันนี้เท่าไหร่อันนี้สี่ร้อยยี่สิบ
ไปแล้วนะ
ร่วมเดินทางโดย รถเช่าบัดเจ็ต
พี่การ
ครับ
ฮะ
เอาทานนี้เลยเนาะเชิญครับ
อ่า ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อของอาหารแห่งรัฐฉานคือเต้าหู้
ครับ ใช่ครับมาลองชิมก่อน
ใช่ไหม เอ
ไหนอ่ะ
อร่อยจริงๆต้องชิมก่อน
เนี่ยลองชิมก่อนนี่นี่เต้าหู้
มามาครับเชิญครับ
มัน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 เจ๋งยังไงอะคะ
มันไม่เหมือนเต้าหู้ที่อื่น
เออไม่เหมือนจริงๆด้วย
<laughs> อ่ะลองชิมลองชิม
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย ยัง
อ๋อ
เราต้องจิ้มป่ะคะไม่ต้อง
<laughs>
ยังยัง
ถ้าอยากรู้อร่อยไม่ต้องจิ้มครับ
พี่ต้องไม่จิ้มก่อน
ครับผมต้องไม่จิ้มก่อน เราจะได้รู้ว่ามันรสชาติของเขาเป็นยังไง
แต่ประเด็นอยากให้ดูน้ำมันนะคะใสมากอ่ะ
ครับ ครับผมผมใช้น้ำเปล่าทอดครับ
อร่อย
นั่นไง
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้รู้แหละ
เฮ้ย อร่อยวะ
เต้าหู้ผมเป็นเต้าหู้ทำเองครับทำจากถั่วเขียวครับ ไม่ผสมแป้งเลยครับ
อืมค่ะ
ครับผม
เขาไม่ได้มีแค่เต้าหู้นะเขามีข้าวซอยแห้งรัด
อืม
ครับข้าวซอยก็มี
ฉาน
มีข้าวซอยแล้วก็มีกิมจิ
ครับ
อืม
ถ้าพูดถึงอาหารรัฐฉานเนี่ยอะไรมันคือเอ่อเอกลักษณ์หรือว่าพอเห็นปุ๊บเอ้ยอันเนี้ยอาหารรัฐฉานเลยคืออะไรคะ
แล้วก็ถั่วเน่า
เต้าหู้กับถั่วเน่า
อ๋อ
คือคือไทยใหญ่นะจะกินถั่วถั่วเป็นหลักนะครับผม
ค่ะ
เราก็จะเอามาแปรรูปตั้งแต่ถั่วมาทำเป็นถั่วเน่าก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเต้าหู้หรือทำข้าวฟืน
ในขอดูถั่วเน่าหน่อยนะ
นะครับ
อืม
ครับผม
อาหารของรัฐฉานเนี่ย เขาบอกว่า ดูจากดูจากไอ้ไอ้ผักแห้งเนี่ยเขาบอกได้รับอิทธิพลมาจากจีน
อ๋อเหรอ
อืม เต้าหู้เนี่ยเนื้อเนื้อนุ่มเนอะแล้วก็มีความหอมของเต้าหู้
ไม่เหมือนเต้าหู้ที่อื่นที่เคยกินมาคือ มันเนียน
อืม
มันไม่เหมือนกินเต้าหู้นะ
เนื้อเนียนอ่ะใช่
มันเหมือนกินอะไรวะแก
เหมือนกินลูกชิ้นปลาแบบ
โน
เนียนๆอ่ะ
เหมือนกินไข่ตุ๋นทอด
อืม
แกว่าไหม
ใช่ แล้วไข่
ยูคาลิปตัสทำให้หลับลึก
ไข่ถั่วเหลืองมันดียังไงอะคะ
ไข่ถั่วเหลืองมันจะดีกว่าพาราฟินก็คือว่าถ้าเป็นพาราฟินเนี่ยจะมีสารก่อมะเร็งแต่ไข่ถั่วเหลืองเนี่ยจะไม่มีสารก่อมะเร็ง
อ๋อ อ๋องั้นไอเทียนหอมที่แบบเป็นเป็นไข่พาราฟิน
ใช่ครับ
อันนั้นคือไม่ดี
ไม่ดีครับผมก็คือจะมีสารก่อมะเร็งตัวนี้จะเป็นไข่ถั่วเหลืองคือเป็นธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ น้ำตาเทียนเนี่ยก็คือจะไม่ร้อนมาก
แต่น้ำตาเทียนหนึ่งสองสาม อ๋อแล้วอันนี้นี่
เราสามารถ
แล้วก็เอามาทาเป็นครีมบำรุงผิวเออแต่มันไม่ร้อนจริงๆโอ้โหดีเลยอาทา
ใช่ ไม่ร้อนครับผมทา จะเป็นนิมมานก็คือว่าจุดเราจะนึกถึงแบบบรรยากาศนิมมานคือเป็นร้านกาแฟ
แบบหลับลึกอะไรเงี้ย ไหนพี่การดม
ร้องไห้เลยดิ
ร้องไห้เลย
ไหนดมเนี่ย
เลิกกับแฟนตรงนิมมาน
อันนี้คือคาเฟ่
พอ
at home
อืม
ถ้าเกิด
อืม
เนี่ยเนี่ยหอม
เราจุดปุ๊บวานิลาจะนำหน่อยหน่อยนึงใช่
อืมใช่เนี่ยเนี่ยหอมน่ากินอ่ะ
อันนี้จะเป็นมีความแบบมูเตลูหน่อยๆนะฮะเพราะว่าเทียนสีแดงเนี่ยหมายถึงพลังหมายถึงโชค
อืมหอมวะ อืม
อ่ะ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 ไหนเอามาดมอีกทีสิพลังพลัง
และกลิ่นส้มส้มก็คือ
อีนี่อีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว สรุป
ดูดู
ชื่ออะไร
ไอซ์ครับผม
ไอ
ไอซ์แต่งเรื่องตลอดสร้าง story
<laughs> ขายคอนเซปต์ขายคอนเซปต์ฮะ
ไม่ประเด็นคือกำลังดมอยู่มันมาแบบพ่นใส่หูนี่
อื มแล้วไอซ์อ่ะ แล้วสมมติสมมติกำลังจะตัดสินใจแล้วว่าเอาไอ้นี่ไอซ์จะมาทันทีแบบ
เออ เออ เออแล้วเอาไปแล้วสามแล้วถ้าเอาอีกอัน
ไอ้นี่ แกแต่ไอ้นี่คือดีว่ะ
ก็นี่ไง ก็เจ้าเอง
ร้านข้าเจ้าร้านข้าเจ้าอย่ามาวันหลังอย่ามาพรก่อนเดินเข้าร้านนั่นเปล่าเงี้ย
โดนป้ายยาไว้อย่าง อืม
เห็นไหมโดนไปสี่กระปุก
พอเราซื้อเสร็จพอเราซื้อเสร็จมันบอกมูเตลูต้องอันนี้อืม
เออ โอ้โหนี่คือเนี่ยของเขิงนี่แบบว่า
นี่ วันที่เรามาวันธรรมดานะยังแบบนิ่งๆเงียบๆแต่เนี้ยวันเสาร์
อืม ใช่ อืม
ดูดิ งานคราฟต์เก๋ๆเออ
งานฝีมือหรืออะไรที่มันเป็นของที่มีประโยชน์
อืม
ใช้แล้วมันไม่ค่อยมีสารเคมีสารพิษอะไรอย่างเงี้ยอย่างเหมือนไอ้ไอ้เทียนที่ไอซื้อมาเห็นไหม
ค่ะ อ่ะเนี่ยเทียนใช่
เออเทียนก็จะมาภายนะที่เขาอธิบายให้ให้ฟังอะว่า
ก็เขาไม่ได้ทำมาจากไขพาราฟินนี่ทำมาจากไขถั่วถั่วเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพ
อืม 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 ซึ่งมัน อืม
ก็คือของในเนี้ย
อืม
น่าดูนะเหมือนตลาดไอ้ที่ยังคุยกับพี่การว่าทั้งสองตลาดเนี่ยเหมือนกับตลาดที่พี่การตอนที่เราไปถ่ายพาซ่าบาซาร์ที่
อืม อืม
เอ่อเกาหลีใต้อะ
อ่า
ที่โซลอะแล้วพี่การพาไปเดินตลาดเนี้ย
อ่า อืม
มันมีของแบบ handmade ของแบบว่าทำทำมาเพื่อ
อืม อืม
ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะก็ต่ลาดเก๋ๆเรามาเดินได้ก็แนะนิดนึงว่าวันเสาร์
ใช่ใช อืม ใครมาให้มาเสาร์อาทิตย์
ใช่ให้มาเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเขาก็เปิดแหละแต่ว่าก็ข้าวของจะไม่เยอะเท่านี้
อืม อืม ใช่ จะไม่มีของที่คือถ้ามาวันธรรมดาตรงเนี้ยมันจะไม่มีไอ้พวกแผงแต่จากช็อปอย่างเงี้ยก็อาจจะยังเจออยู่อะไรอย่างงี้ไง่
มาเสาร์อาทิตย์ ค่ะจะโล่ง ใช่จะโล่ง ใช
มากันเถอะเนาะมา
ตรงนี้คือตรงนี้คือเขาเรียกว่านี่ฉำฉา Market ตรงนี้เป็นเวิ้งฉำฉาแต่ทั้งหมดนี้ที่มีอาหารอาหารไทยใหญ่ตรงนู้นด้วยที่เราไปกินเต้าหู้กันมาเนี่ยเขาเรียกว่าหลงหิมคาวนะคะ
อืม อืม อ่าเต้าหู้ ทั้งเวิร์กนี้ใช่ไหม
ใช่ทั้งเวิ้งนี้หลงหิมคาวก็จะมีตลาดชุมชนแล้วก็มีฉำฉาแล้วก็เดินเข้าไปจนสุดนู้นก็จะมีร้านมีนา
ลงพิมพ์ข้าว อืม อืม อืม
เป็นร้านอาหารนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าเดินชิลๆสบายๆได้ครึ่งเช้า
ไม่ ไม่ชิลหรอกของมีแต่ของน่าซื้อ
ไม่มีตังค์ไม่ได้มีตังค์มาที่นี่ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ
ไม่มีปัญหา
แต่ไม่มีปัญหา <laughs> กดไม่มีตังค์ก็สามารถโอนเงินได้ค่ะ
ใช่ อยากได้อะไรโอนเลยจ้า
แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ขอขอกาแฟสักแก้วก่อนนะพี่
นี่ไงร้านนี้
พี่เอาเปล่าพี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
เอาอเมริกาโน่เย็นเดี๋ยวตามเข้าไปนะเดี๋ยวขอดูร้านนี้ก่อนไปสั่งให้ด้วยอืม
โดโดนแน่ พี่เอาเสื้อเหลืองใช่ไหมรู้รู้
ใช่
ไซส์พี่เลยอะหลับลงละไม่ซื้ออะไรแล้วนะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอ่ะ
ไม่ซื้ออะไรแล้วนะไป
มันบอกมันไปไปมันจะไม่ซื้ออะไรอะ
ไปไม่ซื้อแล้วพอพอจบจบกันที่ต้องให้มันจบกันที่วันนี้ <laughs> ไม่ซื้ออะไรแล้ว
ร่วมเดินทางโดย The Bridge and Eclectic Lux Hotel
โอ้ หายเหนื่อยเลยพี่
วิวอย่างเงี้ยจะเหนื่อยทำไมละไอ
ก็ขับรถจากเชียงใหม่
อืม
มานี่ปาย
สามชั่วโมงได้ไหม
ประมาณสามชั่วโมงค่ะ สมมุติถ้าคนชอบขับรถ
เออ
สบายมากสนุกมาก
ใช่ แต่เราอะสบายไงเพราะว่า
นั่งอย่างเดียวอ่ะพี่อ่ะ
ฮะ
<laughs> พี่สบายนั่ง
บ้า budget รถเขาใหม่แล้วเครื่อง
ก็นั่ง พี่นั่งสบายเลย
แล้วดีที่ไอเลือกมาแบบขับเคลื่อนสี่ล้อไงมันก็เลยแบบเออ
ใช่ คือถ้ามาถ้าจะมาเที่ยวทางเหนือขอขอแนะนำเลย
อืม
ใช้รถใหญ่ รถขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อ
อืม อืม แต่ budget เลือกได้นี่ใช่ไหม
เลือกได้แล้วรถ
อืม
budget เนี่ยใหม่ทุกคันสะอาดทุกคันด้วย ปลอดภัยแน่นอนนะ
ใช่มีหน้ากงหน้ากากมีอะไรเผื่อบางคนลืมนะมาลงรถไปหยิบนู่นหยิบนี่อ่ะมีไอ้ฆ่าเชื้ออะไร
ใช่ อืม มีเจลแอลกอฮอล์
แต่พูดถึงทางสวยตลอดทางแล้ว
อืม
ตอนที่เรามาฝนตกนิดนึงแต่ก็กลายเป็นหมอกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่
แต่มาถึงปุ๊บแล้วเจออย่างนี้แล้วแบบหายเหนื่อยจริงๆ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
อืม
วันนี้เนี่ยโคโคลิโน่เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ขายอะไรเขาขายเครื่องดื่มกับขายวิว
อืม เขาไม่ได้ขายอะไร
เขาไม่ขายอะไรเขาบอกแล้ว
<laughs>
เอาของอาหารนี่โอเคอร่อย
ขายวิวขายวิว
อร่อยปกติอืม
วิวอร่อยวิวอร่อย <chuckles> วิวแบบว่าเลอค่าห้าดาวมากขอให้ทุกคนมา
ดูดิวิวดิดูวิว อืม
คือถ้าคุณอยากหาที่ที่แบบ happening ในปาย
อืม
เรารู้สึกว่าที่เนี่ย happening มาก
ใช่
อืมจริงๆ
แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันเงียบไปเขาก็มีคนมาทำเสียงโครมครามอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาจะเริ่มมีเสียง
ชอบไหมชอบไหม
อะไรคะ
โคมคามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ
อืม
คืออย่างเงี้ยได้ยินเสียงแค่เสียงจักจั่นเลไลเพราะแล้ว
<chuckles> เดี๋ยวลองดูลองฟังเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะมีนักดนตรี
ก็เนี่ย แต่เครื่องดนตรีเนี่ยถ้าวางทิ้งไว้เผลออีกแป๊บเดียวเนี่ยมันจะไม่ทิ้งแล้วนะ
อืม อืม
มันจะมีคนเข้าไป
มันจะมีไอ้ไอ้โจรอะไอ้โจรเนี้ยมันใครวางเครื่องดนตรีไว้อะมันจะสวมรอยมันนิสัยอย่างเงี้ยมันเป็นคนอย่างเงี้ยไอ้เนี่ย
ไม่ได้ มันจะสวมรอยทันที มาได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะพี่
สิบเอ็ดโมง
จนถึง
สองทุ่ม
อืมนั่งดู
ทุกวันยกเว้นวันพฤหัส
ใช่ก็นั่งดูเนี่ยนั่งดูพระอาทิตย์ตก
เครื่องดื่มนี้เมื่อกี้ดูดไปแบบว่า
อร่อย
เออ ส่วนเมนูก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็บางคนเนาะกินง่ายๆยำวุ้นเส้นสเต็กเอยอะไรเอย
อืม ค่ะ ใช่ขอขอชิมอันนี้ก่อน
อืม
เวลามาทางเหนือเนี่ย
อืม
เห็ดอบซีอิ๊วเนี่ยถือว่าปราบเซียน โอ้สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม อืม
ที่พักเก๋ๆเท่ๆอยู่ติดใกล้ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับสะพานนวรัตน์
อ่าสุดยอดของความ Luxury เลย
ค่ะ
รังสรรค์ความ Luxury ขึ้นมาเลย
อืม อืม
สำหรับ The Bridge and Eclectic Lux Hotel
ค่ะ
มีแค่ เก้า ห้องแต่ละห้องแต่งไม่เหมือนกัน
ใช่ ชั้นมีสามชั้นชั้นละสามห้อง
ว่าจะนอนสักเก้าคืนเพื่อได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
อืม ใช่ เปลี่ยนทุก
เปลี่ยนอ่ะก็แต่งไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
ใช่ แต่สวยมากพูดเลย
อ่ารวมถึงไทยเวียดเจ็ต
อ่า ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยเดินทางมาสะดวกสบายมาก
อืมมี ใช่ มีเที่ยวบินมาเชียงใหม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ Budget Thailand
ใช่แล้วค่ะก็
อืม คิดถึงรถเช่า
ให้คิดถึงเราบัดเจ็ตค่ะ
ใช่
สำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณไปซ่าที่ไหนในเมืองไทยก็ต้องติดตามนะคะฝากเอาไว้ค่ะสำหรับดูรายการย้อนหลังเราได้นะทุกตอนทาง YouTube Ivyva Production นะคะ
ทาง อืม ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าจะดูรายการสดพบกับเราได้ค่ะ ทุกคืนวันพฤหัส ห้าทุ่มครึ่งทาง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ
ใช่ค่ะและครั้งหน้าเราจะพาคุณไปซ่าที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะออกเดินทางไปพร้อมกับเราพาซ่าบาซาพาซ่าเมืองไทย
พาซ่าบาซาพาซ่าเมืองไทย
ขึ้นมาตรงวัดพระธาตุแม่เย็นเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ใกล้ที่สุด
ที่จะขึ้นมาดูทะเลหมอก
ที่เราจะขึ้นมาดูใช่ โอ้โห
อันนี้อะไรนะ เชียงตุง
เชียงตุง
ชื่อห้องก็จะไม่เหมือนกัน
ไปเห็นเห็นไปถึงดอยเชียงตุงอ่ะอันนั้นตายาว
บ้าง
สะพานเนี้ยถือว่าเป็นไฮไลท์แต่ต้องบอกว่าเป็น
เอาบอกก่อนชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านแพมบก
นี่เลย
อืม
มอนโกคาเฟ่
มันโกคอฟฟี่